สวัสดีครับพบกับผมนะครับจิรเดช เกษรินะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ จะได้มานะครับพบปะเจอกันกับท่านนักลงทุนนะครับผมสำหรับการที่ วิเคราะห์นะครับราคาทองคำกันนะครับผมนะฮะ ในส่วนตัวของผมเนี่ยก็จะใช้ ความรู้ทางด้าน Technical นะครับในการที่จะวิเคราะห์เป็นส่วนใหญ่นะครับทั้งในส่วนของ ทองคำนะครับ หุ้นหรือแม้กระทั่งคริปโตเคอเรนซีนะครับ โอเคนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ ผมก็มีมุมมองว่า เป็นสัปดาห์ที่ ถ้าใครยังเล่นขา buy อยู่นะครับก็ คุณถ้าเกิดคุณ buy ไว้ตั้งแต่ตอนช่วงเท่าไหร่นะ 1,700 นะครับ 1,680 นะฮะหรือ 1,690 นะครับ เนี่ยราวๆแถวๆนี้นะครับ ก็ยังพอไปได้อยู่ ยังพอไปได้อยู่นะครับ นะ แต่ในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ อาจจะประมาณสัก วันอังคารนะครับวันอังคารวันพุธ เนี่ย ก็อาจ จะมีแนวโน้มที่ กลับตัวลงนะครับ อาจจะมีแนวโน้มที่กลับตัวลงนะครับราคาเนี่ยมันน่าจะวิ่งมาอยู่ในโซนนี้นะฮะ น่าจะนะครับ ผมอาจจะผิดก็ได้นะครับ เดี๋ยวช่วย ผมดูด้วยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ผมใช้ฟิโบนะครับในการลาก นะฮะ นี่ครับ ปึ๊บ เนี่ยฮะ นะครับผมจะลากลงนะครับ บอกมันเป็นช่วงขาลงเนาะนะครับลากลงนะครับตั้งแต่ยอดบริเวณนี้นะครับ นะฮะ แต่ฟิโบเนี่ยผมก็ต้องตั้งด้วยนะครับ เนี่ยตั้งแต่ยอดบริเวณนี้นะครับ เนี่ยฮะ มันขึ้นกลับมา test ตรงนี้ลงต่อแล้วก็ test แล้วก็ไม่ผ่านนะครับ ถ้า test แล้วผ่านก็ยัง พอไปวัดไปวาได้บ้างนะฮะนี่ไม่ผ่าน ในเมื่อ test 2ครั้งไม่ผ่านก็ลงนะครับ นะฮะ ราคาเนี่ยนะครับที่ผม วิเคราะห์ไว้นะครับ ด้วยฟิโบเนี่ย นะครับมันก็จะวิ่งมาอยู่ราวๆแถวๆ 1,800 นะครับ 1,800 นะฮะแป๊บนึง นะครับเดี๋ยวผม นะฮะ ก็จะมีจุดที่เราจะเข้าออเดอร์นะครับ นะฮะที่ผมวางแผนไว้เนาะผมดูไว้นะครับ ก็จะมีจุดที่เข้าออเดอร์ก็จะเป็นจุดที่เป็นโซน Fibo นะครับ โซน Fibo ในโซนตั้งแต่ ราคานะครับตั้งแต่ 1,774 นะครับ1774 นะครับจนถึง 1,800 เนี่ยฮะ นะครับ นะฮะอาจจะนะครับ ราคาเนี่ยนะฮะ อาจจะสวิงขึ้น นะครับคือมันลงมาแล้วล่ะ ลงมาปุ๊บนะครับแล้วมีการสวิงตัวขึ้นนะครับ อาจจะสวิงขึ้นนะครับ ถึง 1,800 นะฮะ หรือนะครับแล้วก็ลงมาครับแล้วก็ลงมา หรือนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ ผมจะเอาอีก ผมเอาสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพชัดหรือนะฮะ อีกความเป็นไปได้หนึ่งนะครับราคามันวิ่งลงมานะครับ วิ่งลงมาเสร็จปุ๊บ นะฮะ โทษที เอาตรงนี้นะวิ่งลงมาเสร็จปุ๊บนะครับมาจุดที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ดีดขึ้นไป แล้วราคานะครับ ก็วิ่งนะครับเกือบไปถึงไฮเดิม ที่ 1,832 เกือบถึงหรืออาจจะอยู่กลางๆเราแถม 1,832 1,820 นะฮะเสร็จแล้ว ก็ร่วงลง ประมาณนี้นี่คือการทิศทาง คาดการณ์ราคาทองคำนะครับ นะฮะ อีกในหนึ่งนะครับก็มองว่า ถ้ามัน ขึ้นมาอยู่ในโซน Progression เนี่ยผมจะมองเป็น2โซนนะครับในเทรนด์นะครับก็คือจะเป็น ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยฝั่งสีฟ้าเนี่ยโทษที ฝั่งสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นในฝั่งของ sell zone นะครับ sell zone นี่ผมจะ เขียนด้วยสีแดงแล้วกันนะครับเนี่ยฝั่งสีฟ้าเนี่ยครับ จะเป็นฝั่งของ sell zone นะครับ นะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย นะครับ ฝั่งสีออกแดงๆเนี่ยนะฮะ อันนี้ผมจะเขียนด้วยออกสีฟ้าๆนะครับจะเป็นส่วนในของฝั่งของ Buy zone นะครับ จะเป็นฝั่งของ Buy zone นะครับ นี่ฮะ เพราะนั้นเนี่ยนะครับ ราคาพุ่งมาถึงจุดนี้ก็ต้อง พุ่งมาตั้งแต่วันศุกร์นะครับ มาถึง 1,779 ได้เนี่ยก็ต้อง เริ่มที่จะเฝ้าระวังนะครับประกอบกับ นี่นะฮะ Stoch นะครับ Stochastic นะครับเส้นสีแดง นี่ฮะ เส้นสีเขียวเนี่ยก็ยังคงชี้ว่า ราคายังคงไปต่อได้อีกนะฮะ แต่นะครับก็ต้องเฝ้าระวังนะฮะก็ต้องเฝ้าระวัง ส่วนหนึ่งนะครับ นะฮะ นะครับ แล้วก็เส้นสีน้ำเงินนี้จะเป็น RSI นะครับ RSI เนี่ยนะฮะมาแตะอยู่ที่Overbought zone พอดีนะครับ พุ่งขึ้นมาแตะที่ overbought zone พอดี แต่ก็ ยัง อาจจะขึ้นได้นะครับ ในภายในวัน2วัน นะครับภายในวัน2วัน นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะเห็นผล นะครับ สักช่วง ถ้าขึ้นวันจันทร์วันอังคารนะฮะ วันพุธวันพฤหัสเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นละ นะครับ อาจจะเริ่มเห็นละครับ นะฮะ ก็จะเล่นไปตามเทรนด์นะครับ ก็จะเล่นไปตามเทรนด์ประกอบกับ มันจะมีข่าว เข้ามาอีกนะครับเป็นข่าวกล่องแดงเสียด้วยนะครับ กับข่าวกล่องแดงเสียด้วยซึ่ง ข่าวกล่องแดงเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ราคาเนี่ยนะฮะมันสวิงดีดแรงมากนะครับเพราะนั้นถ้าเกิด ใครเข้าไว้นะครับ เข้าไว้ผิดทางก็ต้องตั้ง stop loss ให้ดีๆนะครับผม ตั้ง stop loss ให้ดีๆหรือถ้าใครที่แบบว่า ไปได้ราคาที่ มันต่ำเกินไป นะครับ ก็ต้องระวังนะครับหรือสูงเกินไปเนี่ยก็ต้องระวัง นะฮะต้องระวังนะครับ สำหรับคนที่ มีเงินทุนในพอร์ตเยอะเนี่ยนะครับก็ ท่านก็เสี่ยงน้อยกว่าชาวบ้านหน่อยนะครับเพราะท่านก็จะรับความเสี่ยงได้ เยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับนะฮะ หรือท่านที่ เข้าเพียงออเดอร์แบบ1ไม้นะครับไม่ได้เล่นแบบ martingale หลายๆไม้นะครับ ออเดอร์ละ 0.01 นะครับ นี่ท่านก็ อาจจะรอดนะครับ <laughs> อาจจะรอด ข่าวเนี่ยมันจะมาตอนช่วง เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะมันจะเป็นช่วงไหนหนอ มันจะมีนะครับ อันนี้จะเป็นของวันที่13อันนี้ 16 นะครับ 13 16 วันจันทร์นะครับ นะฮะ กล่องแดงเลยนะครับข่าวกล่องแดงนะครับ ก็จะเป็นวันที่ 17 18 นะครับ 16 วันจันทร์นะครับ วันนี้วันที่ 15 ที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ มันจะเป็น10 17 18 นะครับ วันอังคารวันพุธเนี่ยเริ่มที่จะ นั่นแล้วนะครับมีอีกครับ วันศุกร์ที่ เอ๊ะใช่ไหมวันพฤหัสโทษทีวันพฤหัสที่ 19นะฮะ เนี่ย ก็ต้องเป็นอะไรที่เฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวัง นะครับ เพราะข่าวพวกนี้เนี่ยมันก็จะไปส่งผลต่อ แรง จิตวิทยานะครับของ ท่านนักลงทุน นะครับ นะฮะ อาจจะเกิดการ ซื้อหรือการเทขายอย่างรุนแรงนะครับ นะฮะกราฟจะผันผวนมากนะฮะ ถ้าเกิดใครทุนน้อยก็ เลี่ยง นะครับเลี่ยงข่าวกล่องแดงซะ นะครับ นะฮะ นะครับ ถ้าใครทุน หนาหน่อยนะครับรับความเสี่ยงได้มากก็ ท่านก็โตขึ้นกันนะครับ นะฮะ ส่วนผมนี่ก็ ยังขอดูไปก่อนนะครับยังขอดูไปก่อนวิเคราะห์อย่างนี้ไปก่อนครับ นะก็คือว่าเนี่ยฮะก็รอนะครับ ตอนนี้ราคามันเข้าอยู่ในโซนฟิโบละนะครับ ไม่ทำอะไรนอกจากจะรออย่างเดียวนะครับรอจนกว่าจะเกิด เป็น สัญญาณ การกลับตัวลงนะครับหรือ price action อาจจะมี price action เกิดขึ้นนะฮะหรือถ้าไม่เกิด price action ขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะดูนะครับผมจะ ทริคอย่างหนึ่งที่ผมจะดูถ้าไม่มี price action นะครับผมก็จะดูว่า แท่งกราฟเนี่ยนะครับ ราคาเปิดมันเท่ากับราคาปิดหรือเปล่า มันราคาเปิดมันเท่ากับราคาปิดของแท่งที่ผ่านมาหรือเปล่า นะฮะสมมุติว่า ถ้า สมมติว่า วันอันนี้แท่งของวันศุกร์นะครับ แท่งของวันศุกร์สมมุติว่าวันจันทร์นะวันจันทร์เปิดมาเสร็จปุ๊บนะครับ เปิดมาเสร็จปุ๊บ นะฮะ ผมเขียนไม่ค่อยนั่นแหละเปิดมาเสร็จปุ๊บนะครับแล้วนะครับราคามันดีดลง นะครับ จะดีดลงนะครับ อาจจะ อะไรนะ ไม่ถึงขั้นที่แบบ กลืนกินแท่ง แท่งสีเขียวของวันศุกร์นะฮะ อาจจะไม่กลืนกินก็จริงแต่ว่าทำไมฮะ ราคาเปิด นะครับ ราคาเปิดของวันจันทร์ นะครับ ราคาเปิดของวันจันทร์นะครับ กับราคาปิดของวันศุกร์ นะครับมันเท่าหรือมันใกล้เคียงกันเนี่ย ก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะครับในการที่จะบอกได้ว่า เฮ้ยมันมีแนวโน้มที่จะ ปรับตัวนะครับ กลับตัว ในกรณีที่มันไม่เกิด price action อะไรเลยนะครับ นะฮะ หรือนะครับก็ต้อง รอดูไปก่อนนะครับ นะฮะรอดูไปก่อน นะฮะ นี่ครับลักษณะนี้ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมขอ จบการ วิเคราะห์นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถูกผิดเนี่ยก็ ช่วยชี้แนะแล้วกันนะครับแล้วก็ บทวิเคราะห์ของผมเนี่ยมันอาจจะ ไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับไม่มีใครที่สามารถที่จะคาดการณ์เหตุการณ์ได้ล่วงหน้านะครับ ถ้าคนคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะร่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตล่วงหน้านะครับป่านนี้นะรวยไปแล้วนะครับ <laughs> นะครับก็รู้ว่าจะ Buy จะ Sell ตอนไหนนะครับ นะรู้ นะครับ จังหวะไหนควรเข้าจังหวะไหนไม่ควรเข้านะครับ นะฮะประมาณนี้ โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยนะฮะผมก็จะ มาวิเคราะห์ให้ฟังต่อนะครับอาจจะเป็นสินทรัพย์ตัวอื่นนะครับเช่นพวก ตัว ค่าเงินบ้างนะครับแล้วก็อาจจะเป็นในส่วนของ หุ้นนะครับหรือในส่วนของ คริปโตเคอเรนซีนะครับผมนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย